ลุ้นกับคลื่นน้ำบรรยากาศที่มันแบบตาชมากคุณขาคุณแบบว่าอยากจะให้มาแบบ ไม่มาไม่รู้
หมูกระทะแซ่บๆนะคะ มันลัดตรงคลื่นใช่ไหม
มันลัดตรงคลื่นงดงามมากพี่พลอยแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเกลียดกันให้แนะนำเพื่อนให้มาเลยนะคะตอนนี้น้ำกำลังขึ้นกัน
ค่ะจะได้ถีบลงไปเลยเหรอคะ
ลาล่าก็จะพา คุณพ่อนะคะไปรับประทานดินเนอร์หรูนะคะ ใจกลางแม่น้ำเลยดินเนอร์หรูเป็นงานที่วิวดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ น่าจะพร้อมมากคือขึ้นรถไปแล้ว <laughs> น่าจะพร้อมมาไปดูกันว่าร้านที่เราจะไปกินวันนี้คือร้าน อะไรกันนะจ๊ะไป พาพ่อมากินข้าวค่ะพาพ่อมากินข้าวดูระดับน้ำนะคะ อะไรนะคะ ย่านแค่
ย่านแค
ย่านแค่ไม่มีแค่ค่ะ ตามมาค่ะดินเนอร์หรูของเราตามมาค่ะตามมาค่ะคุณพ่อตามมาค่ะ ผู้เฒ่าเดินย่องมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมา จ้ะมาจ้ะมามามาจ้ะมามา เริ่มแล้วนะจ๊ะเริ่มแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นอาหารของเราเดี๋ยวเราก็รอสมาชิกมวลหมู่นะจ๊ะนี่ก็กินกันชิคๆค่ะสำหรับใครที่อยากมานั่ง ชิคๆกันนะคะที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะก็เรียกว่าแบบติด แบบติดผิวหนังเลยนะคะกับแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะมากันได้นะจ๊ะ อาหารของเรานะจ๊ะ นี่กับบรรยากาศเป็นไงล่ะจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะ happy ไหมคะ
Happy happy
happy นะคะ เป็นยังไงบ้าง อาหารสุดหรู
โอ้ย ขาจมน้ำ
ดินเนอร์หรูกลางน้ำเป็นไงพ่อดินเนอร์หรู
ย่าน ย่านปลิงย่าน
ดินเนอร์หรูใจกลางแม่น้ำนี่แหละพ่อ ที่สุดแล้ว
ครั้งแรกในชีวิต
ทุกคนแสงอาจจะย้อนหน่อยละจ้านี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะบ้าน ท่าน้ำนนท์นี่นะคะบรรยากาศนะคะนี่ก็จะนั่งกินกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรารอเก้าอี้สักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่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 อุ้ยบรรยากาศจ้า มาจ้ามาจ้า
สุดยอด
Amazing มากแล้วจะบอกว่าลาล่าเป็นคนที่แบบว่าใครมา เป็นคนที่ไม่กินเมี่ยงคำแล้วกินที่ไหนก็ไม่อร่อย แต่ที่เนี้ยคือกิน อันเนี้ยหมดไปแล้วถาดหนึ่งกับพ่อ อันเนี้ยถาดที่สองจ้าคืออร่อยมาก เป็นของผู้ดิบผู้ดีชาววัง ของเก่าแก่
แต่ทำไมเสียงสูงล่ะคะ
ยังสูง
อร่อยจริงไหมคะมันเสียงสูงเบอร์เนี้ย
อร่อยจริงคือต้องเชื่อต้องเชื่อมันอร่อยมากคุณต้องมากิน คุณต้องมากิน กินกับบรรยากาศที่แบบว่าล้นกับคลื่นน้ำบรรยากาศที่มันแบบตาชมากคุณขาคุณแบบว่าอยากจะให้มาแบบ ไม่มาไม่รู้ นี่แหละแซ่บ มันแซ่บมาก
เออเจอคลื่นยังคะ
จะขึ้นอ้าวนี่ไง
เจอคลื่นหรือยังคะ
เป็นการกินอาหารที่อยู่บนสวนสนุกค่ะคุณขาแนะนำนะคะ ให้มาเลยค่ะ บ้านท่าน้ำนนท์คุณจะกินอาหารนะคะ ด้วยความครึกครื้นอึกกระทึกครึกโครมนะคะ คุณจะเป็นมิตรกับทุกโต๊ะค่ะ เพราะทุกคนจะออกอาการเดียวกันคือร้องกรี๊ดกรี๊ดประหนึ่งเหมือนดูคอนเสิร์ตและกินอาหารไปค่ะคุณขา
วันนี้ลาล่าพูดเยอะยังไงก็แล้วแต่นะคะยังไงก็ไม่ได้กินฟรีแน่นอนค่ะ
<laughs> มาเถอะค่ะคุณขามาช่วยพี่บอยซ่อมร้านหน่อยค่ะคุณขามาเก็บเก้าอี้ช่วยพี่บอยหน่อยหายไปละตัวสองตัว
เออ เออรู้จริงรู้จริง
รถ
แต่วิวมันดีเนาะ
วิวดีมากค่ะ
เธอดูสิพระอาทิตย์กำลังจะตกสีเธอดูสีเธอหันไปดูสีที่ท้องฟ้า
งดงามมากพี่บอย แนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเกลียดกันให้แนะนำเพื่อนให้มาเลยนะคะตอนนี้น้ำกำลังขึ้นกัน
ค่ะจะได้ถีบลงไปเลยเหรอคะ โอ้แล้วพ่อเป็นไงบ้างวันนี้คุณพ่อเป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากครับที่มา
คุณพ่อเป็นคนอีสานพอคุณพ่อเป็นคนอีสานพอ
เป็น
พ่อเป็นคนอีสาน
มาลำพี่บอยดีใจมากเลยนะครับ
ไม่ปกติคุณพ่อต้องกินอาหารแซ่บๆแล้ววันนี้มากินอาหารแบบ
ใช่
ภาคกลางจืดๆพ่อว่าไง
พ่อเป็นไงพ่อพ่อถูกใจ
ก็ไม่ได้ภาคกลาง ไม่ได้ภาคกลางผสม ทางอีสานอยู่นะครับไม่ได้ภาคกลางเต็ม100% เพราะว่าเคยกินที่หนองคาย
อ๋อคืออีสานก็กินเหมือนกันเมี่ยงอย่างเงี้ยอ๋อ
อีสานก็กินใช่ใช่ใช่แต่ไม่ใช่รสนี้บอกเลยว่าอร่อยคือหมดไปแล้วถาดหนึ่งไม่น่าเชื่อ
นี่อร่อยมากเลย
อ่าเดี๋ยวลองหมูกระทะนะเดี๋ยวลองหมูกระทะนี่มาแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพ่อลองหมูกระทะแซ่บๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ลำเล็กๆเนี่ยขึ้นแรงเลย เนี่ยขนาดลำเล็กเนี่ยขึ้นแรงเลย
มันรับตรงคลื่นใช่ไหม
มันรับตรงขึ้นรับรองว่าคุณกับกินข้าวจากร้านนี้เสร็จนะคะ คุณจะเจ็บคอมากเลยแนะนำให้คุณซื้อยาแก้เจ็บคอกลับบ้านด้วย
เพราะอีฉันต้องกรี๊ดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ต้องกรี๊ดค่ะ
อ่า นี่ เนี่ยบ้านเราเป็นไงล่ะบ้านเรา
มันที่สุดเลยพี่บอยเราแบบว่าพอได้ฟังตำนานของบ้านนะคือ มันมีอย่างเงี้ยคือเราทำลายไม่ได้นะพอได้ยินตอนแรกว่าพี่บอยว่าจะพังมันไปอ่ะแล้วแบบพี่บอยคิดได้ไงอ่ะจะพังบ้าน
แต่ว่าตอนแรกสภาพไม่ใช่สภาพนี้ไงล่ะ <laughs> มันไม่ใช่สภาพนี้ไงหนู
อ๋อเหร
เออ ขอบคุณล่ามากนะคะวันนี้แวะมา
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่บอยไม่ได้เชิญคือเรารอพี่บอยเชิญไงคือเราเห็นคนทุกคนมาหลายๆคนมาเช็คอิน
เอาคนนั้นพวกนั้นฉันก็ไม่ได้เชิญ
อ๋อเหรอ
ฉันก็ไม่ได้เชิญทุกคนมากันเองเลยค่ะล่า
โอเคค่ะ
ทุกคนรักฉันก็แอบมาเซอร์ไพรส์ฉันแบบลาล่านี่ไง ขอบคุณนะคะ
มีคฤหาสน์หรูทุกคนต้องมาดูคฤหาสน์หรูพี่บอยสร้างไว้ตรงใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเราได้ยินเสียงคุมคนงานอยู่นะคะ
นะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
นางเอลคนงานก่อสร้างอยู่นะคะเราได้ยิน
ไม่จริงฉันไปดูงานเฉยๆขอบคุณล่านะคะ
ขอบคุณ
อ่ะอิ่มหมูกระทะเล
ค่ะพ่อจีเลยค่ะพ่อจีเลยค่ะ
ย
ให้ดูความบันเทิงในการกินข้าวนะจ๊ะให้ดูความบันเทิงในการกินข้าวนะจ๊ะมื้อนี้กินกันแบบนี้จ้ะมื้อนี้กินกันแบบนี้นะจ๊ะสนุกสนานรื่นเริงนะคะคุณพ่ออยู่นู่นคุณพ่อ คุณพ่ออยู่นู่นคุณพ่ออยู่นู่น กินข้าวยังไงให้สนุกจ๊ะ ห้ามวินเด้อห้ามวินเด้อ พองงพองง
อ่า เล่าให้ทุกท่านฟังนะคะบ้านหลังนี้ นะฮะอายุปัจจุบันเนี่ยต่อเนื่องกันมาประมาณ100 ปีแล้วนะครับ
บ้านหลังนี้100 ปีแล้วนะจ๊ะ
สร้างครั้งแรกปี 2455 สร้างครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 6 นะฮะเจ้าของที่ท่านแรกของบ้านหลังนี้ก็คือเจ้าพนักงานเป็นมหาดเล็กเลี้ยงหญ้าหลีให้กับรัชกาลนะฮะบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นทรงนี้นะฮะ
ขึ้นมา ขึ้นมาจ้ะขึ้นมาจ้ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเรือนไทย ใต้ถุนสูงนะฮะหลังคาจั่วนึกภาพออกไหมเป็นบ้านเรือนไทยโบราณนะฮะ
เต่าผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าอยู่ไม่เป็นแล้วจ้ะ
ต่อมา 2507 นะฮะ 2507 นะฮะ
โอ้ยสงสารเต่าผู้เฒ่า อ้าว พาพ่อมากินข้าวแบบกระตึกคึกขม สนุกสนาน
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาหารอร่อยอร่อย คลื่นค่ะคลื่นหนักมากมันมากจ้ะมันมากมาจ้ะมาจ้ะ บ้านท่าน้ำนนท์จ้ะมาจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะบรรยากาศแสงกำลังเริ่มได้นะคะคุณพ่อก็กำลังจี่เนื้อให้รับประทาน หมูกระทะนี่ค่ะ ในหมูกระทะหมูกระทะวันนี้มีคุณพ่อมาดูแลจ้า อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ คุณพ่อทำหมูกระทะให้กินค่ะ มากินหมูกระทะนะคะใจกลางกรุงใจกลางน้ำด้วย <laughs> สุดยอดมากๆชอบไหมคะ ชอบค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับมื้อจุกๆที่กินไป ในตอนเย็นนี้นะคะลาล่าก็จะมีตัวช่วยตัวนี้เลยมาเดล่าไฟเบอร์นะจ๊ะเราจะมากินมาเดล่าไฟเบอร์กันนะจ๊ะวันนี้ เพื่อดีท็อกของเสียหรือมื้อหนักๆของเรานะคะ ออกไปเลยนะจ๊ะแล้วเราก็คนคนคน ตัวนี้นะจ๊ะ จะช่วยขับ ของเสีย หรือมื้อหนักๆของลาล่าออกไปพอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสบายท้องเลยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักของลาล่าด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากมีตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะคะตัวนี้เลยมาเดล่าไฟเบอร์นะจ๊ะ นี่เลย นี่มาเดล่าไฟเบอร์จ้า อร่อยมากๆนะคะครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะจะพาไปสนุกที่ไหนฝากติดตามลาล่าด้วยนะคะบ๊ายบาย